คงไม่มีใครในห้องประชุมนี้ที่ไม่เคยพ่ายแพ้ เราอาจจะพ่ายแพ้สิ่งที่แตกต่างกัน แต่นั่นก็คือความพ่ายแพ้ แล้วก็ใจแห่งชัยชนะนั้นจะสร้างตามลำพังของเราไม่ได้ค่ะพี่น้องเราเป็นมนุษย์คนบาปเรามีความจำกัดทุกทุกด้านที่อยู่ในชีวิตของเรา ดังนั้นเราต้องยอมให้พระเจ้านั้นเข้ามาสร้างใจแห่งชัยชนะให้แก่เรา โดยพระเจ้าพระองค์จะประทานใจแห่งชัยชนะให้กับเรา ลักษณะใจที่พระเจ้าประทานให้คือใจที่มีความหวัง บางครั้งชีวิตของเราอาจจะต้องเจอสภาพที่มืดมิด วันนี้พระเจ้าทรงช่วยเราให้ออกจากความมืดมิดนั้น ให้กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราเผชิญวิกฤตของชีวิตให้เราฝากความหวังใจไว้ในพระเจ้า เพราะพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะทำงานผ่านชีวิตของเรา เมื่อพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำงานในชีวิตเรา และเรายอมให้พระเจ้าเป็นผู้ที่กระทำแผนการแห่งสวัสดิภาพย่อมบังเกิดแก่ชีวิตของเราค่ะ ความหวังใจจะเกิดเมื่อเรายอมให้พระเจ้านั้นเป็นเจ้านายของเรา สิ่งต่างๆในโลกนี้ที่มนุษย์นั้นหวังและพึ่งพาล้วนแต่มีความจำกัด แต่คนของพระเจ้าสามารถเข้ามาอยู่ใต้การปกคลุมที่ปลอดภัยมากที่สุดก็คือพระเจ้าค่ะพี่น้อง ให้ความหวังใจของเรานั้นหนักแน่นในพระเจ้า ไม่เพียงแต่พระเจ้านั้นประทานความหวัง พระเจ้าประทานใจแห่งความกล้าหาญให้กับเรา ความกลัวเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์คนบาป ในพระคัมภีร์พระเยซูพูดอย่ากลัวเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าครั้ง เพียงพอในการดำเนินชีวิตแต่ละวันไหมคะพี่น้อง เพียงพอที่เราจะออกจากความกลัวได้ไหมคะพี่น้อง วันนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะวิ่งหนีความกลัว เรามีทางเดียวคือเราต้องชนะความกลัว เอเมนไหมคะพี่น้อง ถ้าเราสามารถจะชนะธรรมชาติความกลัวในทุกๆสถานการณ์ได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่มีใจเกินปกติ ใจที่เกินปกตินี่เองที่พิสูจน์ว่ามีพระเจ้า พระองค์ทำให้เรากลายเป็นคนที่กล้าหาญขึ้นมา เอเมน พระองค์ให้ความเชื่อกับเราที่จะทำสิ่งที่เกินธรรมชาติได้ ความเชื่อทำให้เราก้าวออกไปเกินกว่าความสามารถของเราเอง เป็นฤทธิ์เดชอำนาจของพระเจ้าที่ทำให้เราเองนั้นสามารถมีชัยชนะได้ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่เปลี่ยนค่ะ พี่น้องเราเปลี่ยนไม่ได้ ใจแห่งความเชื่อทำให้พระเจ้านั้นเคลื่อนพระหัตถ์ของพระองค์ทำการมหัศจรรย์ ขอเพียงเรามีความเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องที่รัก ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับเรา เราสามารถมีชัยชนะได้ ถ้าเรามาหาพระองค์ พระเจ้าประทานใจที่มีชัยชนะให้แก่เราแล้ว คือใจแห่งความหวัง ใจแห่งความกล้าหาญ และใจแห่งความเชื่อ